ธรรมะสวัสดีครับกับผมสามเณรอมรินทร์สุจริตจันทร์ พวกเราสามเณรโรงเรียนพระปริยัติธรรมพระราหุลวันนี้จะมาแสดงละครธรรมเรื่องกับดักหนูครับ ซึ่งประกอบไปด้วย
ธรรมะสวัสดีครับกับผมสำเนียงธนภัทรภูแสนรับบทเป็นแม่ไก่ครับ
ธรรมะสวัสดีครับกับผมสามเณรธนากรสิริวงศ์ตระกูลรับบทเป็นชาวนาครับ
ธรรมะครับกับผมสามเณรสุเรนทรัพย์รับบทเป็นภรรยาครับ รับบทเป็นภรรยา
ธรรมะสวัสดีครับผมสามเณรวัฒนพงษ์เดชผลรับบทเป็นวัวครับ
ธรรมะสวัสดีครับกับผมสามเณรยานากรประโพรับบทเป็นหมูครับ
ธรรมะสวัสดีครับกับผมสำเนียงเด่นนักรบรับบทเป็นชาวบ้านครับ
ธรรมะสวัสดีครับกับผมสามเณรนฤเดชสวนอดรับบทเป็นชาวบ้านครับ
ธรรมะสวัสดีครับกับผมสามเณรวรพัฒน์อมรปานรับบทเป็นงูครับ
ธรรมะสวัสดีครับกับผมสามเณรกฤษดานานาครับรับบทเป็นควายครับ
ธรรมะสวัสดีครับผมสามเณรกมลจังคงครับรับบทเป็นหนูครับ
ธรรมะสวัสดีครับกับผมสามเณรภัครพลปนดิษฐ์ครับรับบทเป็นชาวบ้านครับ
ขอเชิญรับชมการแสดงได้เลยครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว หนูตัวหนึ่งแอบมองลอดรอยแตกของกำแพง เพื่อดูว่าชาวนากับภรรยาของเขากำลังแกะห่ออะไร
จะเป็นอาหารอะไรกันหนา
เจ้าหนูสงสัยมันจึงได้เดินไปดู
นี่นี่มันไม่ใช่อาหารนี่นา มันเป็นกับดักหนู ตายแน่ๆ
มันจึงได้วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนออกจากบ้านไปที่ทุ่งแล้วส่งเสียงร้องเตือน
เจ้าไก่ ในบ้านมีกับดักหนู ในบ้านมีกับดักหนู ทำไงกันดี
โกโกโก เจ้าหนูเอ๋ยนี่ไม่ใช่เรื่องของฉันเลย มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันเลย อย่ามากวนใจฉันอีกได้ไหมเจ้าหนูเอ๋ยโกโกโก
เจ้าหมู ในบ้านมีกับดักหนูในบ้านมีกับดักหนูเราจะทำไงกันดี
ฉันขอโทษนะคุณหนู ฉันทำได้เพียงแค่สวด จะทำได้สวดมนต์เท่านั้นไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวฉันจะสวดมนต์ให้เธอ
เจ้าวัว ทำไงกันดีในบ้านมีกับดักหนูในบ้านมีกับดักหนู เราไม่รอดแน่
โถเจ้าหนู ฉันเสียใจด้วยนะแต่นั่นไม่ใช่เรื่องของ
ดังนั้นเจ้าหนูจึงกลับเข้าไปที่ห้องแล้วนอนลงเพราะเศร้าใจเหลือเกินที่ต้องเผชิญหน้ากับหนูเพียงลำพัง กลาง กลางดึกคืนนั้นเสียงหนึ่งดังกึ่งก้องไปทั้งบ้าน ฟังเสียงเหมือนกับดักหนูได้จับเหยื่อของมันได้แล้ว ภรรยาของชาวนาจึงรีบลุกไปดูว่าอะไรที่ถูกจับได้ในความมืดนั้น
เอ๊ะเสียงอะไรดังตอนกลางคืนอ่ะเข้าไปดูดีกว่า
เธอไม่เห็นว่ามีงูพิษถูกกับดักหนีบหางเอาไว้ งูจึงกัดภรรยาของชาวนา
โอ้ยฉันโดนงูกัด
ภรรยาของฉัน เดี๋ยวฉันจะรีบพาเธอส่งไปส่งโรงพยาบาลเอง
ตอนกลับมาเธอมีไข้สูง ใครๆก็รู้ว่าเราต้องพยาบาลคนป่วยด้วยซุปไก่ ดังนั้นชาวนาจึงตรงไปหยิบมีด แล้วเดินไปที่ทุ่งเพื่อหาวัตถุดิบหลักมาทำซุป
โกโกโก ทำไมท่านต้องมาฆ่าข้าด้วยในเมื่อข้าก็ทำงานตรงต่อเวลา ขยันขันแข็งและซื่อสัตย์สุจริตและขันพวกท่าน และขันปลุกพวกท่าน ในทุกเช้าเพราะพวกท่านไม่ยอมตื่นกัน เหตุใดจึงไม่ไปฆ่าเจ้าหมูเล่าเอาแต่กินเอาแต่นอนจนอ้วนอย่างนี้ โกโกโก อ่า
แต่อาการป่วยของภรรยาก็ยังไม่ดีขึ้น เพื่อนฝูงและเพื่อนบ้านต่างมาเยี่ยมดูใจ
ขอบคุณพวกท่านมากที่มาเยี่ยมเยียนภรรยาของข้า
ภรรยาของท่านเป็นไรหรือ
ภรรยาของข้าโดนงูกัด อาการสาหัสมากตอนนี้
ข้าขอแสดงความเสียใจด้วยนะท่าน
เพื่อเลี้ยงอาหารพวกเขา ชาวนาจึงลงไป จับหมูเพื่อเตรียมจะฆ่า
เรื่องอะไรจะมาฆ่าฉัน ท่านทำความผิดอะไร ถึงฉันจะไม่ทำประโยชน์อะไรแก่ท่านก็จริง แต่เป็นความผิดของฉันเหรอที่ฉันกินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กินจนร่างกายฉันอ้วนอย่างนี้ ท่านเป็นคนเอานำอาหารมาให้ฉันกินเองนะหาก ท่านจะมีงานเลี้ยงอะไรท่านก็มีไปสิ ทำไมต้องมาฆ่าฉันเอาเนื้อของฉันไปกินด้วย
ก็ในเมื่อเจ้าไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้แก่ข้า ข้าจึงจะนำเนื้อของเจ้าไปทำประโยชน์
แต่แล้วภรรยาของชาวนาก็ยังไม่หาย ในที่สุดเธอก็ตายลง ผู้คนมากมายต่างมางานศพของเธอ ชาวนาจึงตรงไปจะฆ่าวัว
ฉันไถนาให้คุณทุกปี ทำไมถึงจะมาฆ่าฉันล่ะ ดูเจ้าควายตัวนั้นสิ ตัวอ้วนใหญ่กว่าฉันอีก ทำไมฉันไม่ไปฆ่า
I don't care.
มอ
เจ้าหนูได้มองลอดรอยแตกของกำแพงด้วยความเศร้าเสียใจสุดแสน บทสรุป คราวหน้าคราวหลังหากคุณรู้ว่าใครสักคนกำลังเผชิญหน้ากับปัญหา และคุณคิดว่าไม่เกี่ยวกับคุณสักหน่อย จำไว้นะว่าเมื่อพวกเราคนใดคนหนึ่งถูกคุกคาม พวกเราทุกคนต่างตกอยู่ในอันตราย เพราะทุกคนล้วนเกี่ยวพันกันอยู่ในการเดินทางที่เรียกว่าชีวิต เราต้องคอยเฝ้าดูแลกันและกัน และพยายามให้กำลังใจกันและกันเข้าไว้ บอกให้เขารู้ว่าเขาสำคัญต่อคุณขนาดไหน มีธรรมภาษิตเตือนใจว่า ภูตังเสสังทยิตพัง เกิดเป็นคนควรเอื้ออาทรกัน สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนำสุขมาให้
เราแต่ละคนก็คือด้ายเส้นสำคัญบนผืนพรมของผู้อื่น นั่นเป็นเหตุผลที่ชีวิตของเราถูกถักทอเข้าไว้ด้วยกัน ตามหลักอิทัปปัจจยะ ไหมเส้นเดียวย่อมไม่เป็นด้าย ไม้ต้นเดียวย่อมไม่เป็นป่า ขอฝากบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก รักชาติบ้านเมือง ความตอนหนึ่งเป็นของขวัญปีใหม่แก่ญาติโยมทุกท่านว่า เรานี้เกิดมาแล้วชาติหนึ่ง ควรคำนึงถึงชาติศาสนา ไม่ควรให้เสียทีที่เกิดมา ในหมู่ประชาชาวไทย แม้ใครตั้งจิตรักตัว จะมัวนอนนิ่งอยู่ไฉน ควรจะร้อนอกร้อนใจ เพื่อให้พรั่งพร้อมทั่วตน ชาติใดไร้รักสมัครสมาน จะทำการสิ่งใดก็ไร้ผล แม้ชาติย่อยยับอับจน บุคคลจะสุขอยู่อย่างไร ขอเจริญพรครับ